ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เพจครูภัครรักจำนะคะ ปั้นคนธรรมดาให้เป็นเจ้าของกิจการสำหรับวันนี้เป็น Day ที่ 13 แล้วนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสดีด้วยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาแนะนำพี่ทั้งสองท่านนะคะ ในเรื่องของการนำเข้าสินค้ามาจากประเทศจีนนะคะ ซึ่งเบื้องต้นก็ได้เกิดจากการแนะนำจากของเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงนะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนว่าเห็นเราอะค่ะเคย มีประสบการณ์ในการนำเข้าสินค้าจากจีน ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ตัวเองทำนั่นก็คือเป็นการ พรีออเดอร์สินค้านำเข้าจากประเทศจีนนะคะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาแนะนำพี่ทั้งสองคน รวมถึงจากการแนะนำของการนำสินค้าเข้ามาแล้ว ยังมีโอกาสได้แนะนำในเรื่องของการทำการตลาดนะคะ ทั้งจากออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเพจใช่ไหมคะ Facebook นะคะ
ครับ
การยิง ad โฆษณา การทำ Line ad ทำ Google AdWords ตลอดจนการสร้าง Personal Branding เดี๋ยววันนี้มาฟังความรู้สึกจากพี่ทั้งสองคนนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงได้ประโยชน์อะไรจากวันนี้ไหมแล้วก็ขออนุญาตให้พี่ทั้งสองคนแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ชื่อใหม่นะคะ ปัจจุบันนี้ทำงานเป็นผู้ช่วยบริการฝ่ายบุคคลนะคะ ก็ยังทำงานประจำอยู่นะคะแล้วก็มีความสนใจที่อยากจะมีอาชีพเสริมต้องบอกแบบนี้นะคะ
อือฮึ
โดยที่เราก็ยังทำงานประจำอยู่ แล้วก็หารายได้เพิ่มขึ้น
อือฮึ อือฮึ
จากช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทางที่สองช่องทางที่สาม
อือฮึค่ะโอเคค่ะแล้วพี่ล่ะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเอกพลครับผม
ค่ะ
ฮะตอนนี้ทำอาชีพอิสระอยู่
อ๋อค่ะ
ครับผมฮะ
โอเคก็พี่ทั้งสองคนก็ยังมีอาชีพกันทั้งสองคนใช่ไหมคะอาชีพอิสระแล้วก็เป็นพนักงานประจำด้วยแล้วทำไมพี่ถึงมีความคิดที่อยากจะ หาก็เรียกทำนำเข้าสินค้ามาจากจีนหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองคะ หลังจากที่เราก็มีงานพนักงานประจำมีรายได้ที่มั่นคงอยู่แล้วทำไมยังคิดที่อยากจะมีกิจการของตัวเองเพิ่มในส่วนของตรงนี้
ก็ คือเราอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะว่าเรามีเป็นพนักงานประจำอยู่แล้วเราก็อยากจะหารายได้เพิ่มจากช่องทางอื่น
อือฮึ
อายุก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วเราก็
อือฮึ
มีหน้าที่และความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นด้วยในที่นี้คือจะต้องรับผิดชอบทั้งครอบครัวตัวเองทั้งครอบครัวที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึค่ะ
แล้วก็อยากเพิ่มช่องทาง โดย ทำสิ่งใหม่ๆอะค่ะไม่ใช่ว่าทำแต่งานประจำตอนนี้โลกโซเชียลอ่ะมันไปถึงไหนแล้วเราตามไม่ทันอ่ะ
อือฮึค่ะ อือฮึ อือฮึ เนาะ
ใช่
มันก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการเพิ่มรายได้ด้วย
ถูกใช่ใช่ค่ะแล้วก็ทั้งที่ทำงานประจำก็ทำอยู่นะคะ
อือฮึ
ตัวนี้เป็นก็เป็นอาชีพเสริมโดยที่เราไม่ต้องลาออกจากงานประจำเลย
ใช่ค่ะสุดยอดมากเลยแล้วสำหรับพี่ล่ะคะ ทำไมถึงคิดอยากจะมาทำตรงนี้
อ๋อต้องด้วยความที่ อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
อือฮึค่ะ
ฮะ แล้วก็ได้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ก็รู้สึกว่าเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น
อ่าฮะค่ะ
ครับผมฮะ จากประสบการณ์ที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์มือถือเกี่ยวกับเรื่องระบบคอมพิวเตอร์เกี่ยวอะไรแต่พอมาเรียนรู้จริงๆแล้วไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะค่ะ โอเคค่ะ
ฮะ ครับผม
แล้วคราวนี้สำหรับพี่สิ่งที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ไหมคะแล้วสามารถเอาไป นำใช้หรือไปใช้ในการทำธุรกิจได้ไหมคะ
อ๋อ100%ครับผม
100%เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ถือว่าดีใช่ไหมคะพี่
ฮะครับผม
อ่าฮะแล้วสำหรับพี่ไหมล่ะคะ
ฮะ
สำหรับพี่ต้องบอกว่าเราทำงานประจำแล้วเราก็ไม่ได้คิดที่ว่าไม่ต้องบอกว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลจริงๆนะคะแม้อันนี้เป็นความรู้ใหม่แล้วก็จากที่ไม่เคยรู้เลยว่าอ๋อมันทำแบบนี้นะ
อ่า อ่าฮะ
เพจมันทำแบบนี้นะมันมี LINE Official ด้วยนะมันฟรีนะมันได้แบบนี้แล้วมันต้องไปสร้างแบบนี้นะพี่
อ่า อือฮึ
คือต้องบอกว่า เพจของครูภัครรักจำ
อือฮึ
ช่วยพี่ได้เยอะเลยจากคนที่ศูนย์นะคะต้องบอกว่าเริ่มต้นจากศูนย์นะคะตอนนี้ก็คือพี่ได้มาละ 90% เหลืออีก 10% เป็นสิ่งที่พี่ต้องลงมือปฏิบัติทำเองนะคะอย่างที่
โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะ โอ้
น้องพักบอกเลยนะคะขาดอย่างเดียวคือลงมือปฏิบัติ
อ่าฮะ โอเคสุดยอดมากเลยค่ะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าเราเรียนกันกี่ชั่วโมงนะคะตั้งแต่6
ค่ะ
โมงเย็นใช่ไหม
หกโมงใช
ถึง3 ทุ่ม3
่
ชั่วโมงพี่บอกได้90%รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่ต้องไปลงมือเหลืออย่างเดียวคือลงมือปฏิบัติ
ใช่จริงๆแล้วหลังจากนี้ไปจริงๆสิ่งที่หนูสอนพี่ไปเบื้องต้นนะคะมันสามารถเอาไปทำได้แล้วนะคะสามารถทำได้เลยเหลือแค่ลงมือทำอย่างเดียวแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะโอเคแล้วก็สำหรับพี่อ้วนมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะนอกจากตรงนี้แล้ว แต่คือได้100%ใช่ไหมโอเคใช้งานได้100% เนาะ
ครับผม ครับผม
โอเคถ้าอย่างนั้นอยากจะสุดท้ายละโอเคเดี๋ยวอยากให้พี่สองคนช่วยฝากอะไรถึง ทุกๆคนนะคะหรือใครก็แล้วแต่ที่คิดอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองโดยไม่ต้องแบบบางครั้งอ่ะบางคนอาจจะเข้าใจว่าการมีธุรกิจของตัวเองมันดูใหญ่หลวงใหญ่โตมากมันดูแบบมันดูยากแต่จริงๆแล้วมันสามารถทำได้เลยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะแล้วไม่จำเป็นจะต้องแบบยึดว่าเรามีความรู้หรือมีประสบการณ์หรือว่ามีความพร้อมจริงๆแล้วเราสามารถลงมือทำได้ขึ้นอยู่กับว่าใครพร้อมที่จะทำหรือจะลงมือทำมันแค่นั้นเอาฝากพี่นิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะคือสำหรับตัวพี่เองนะคะพี่เป็นพนักงานประจำแล้วพี่ไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะทำอย่างอื่นเนาะ
อือฮึ
เสร็จแต่หลังจากนั้นได้แรงบันดาลใจจาก
อืม
แฟนนะคะว่าเราควรจะมีเป็นของเราเองนะคะไอ้เราก็คิดว่าเราไม่พร้อมไม่คำว่าไม่พร้อมคือไม่มีตังค์ไม่มีนู่น
อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่พอมานั่งย้อนอีกทีอย่ารอให้ตัวเองพร้อม
ถูกค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามีงานประจำอยู่เราหาเวลาช่วงหลังเลิกงานนี่แหละค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เอามาทำซะอย่ารอให้บอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลามันอยู่ที่เราจะบริหารและจัดการเวลาของเรา
อืม ถูกต้อง
อยากฝากบอกทุกคนอย่างนี้ค่ะ
จ้าพี่อ้วนล่ะคะฝากอะไรดีถึงท่านผู้ชมนิดนึง นิดนึงมีเลยไหมคะ
ไม่ครับ
โอเค
สวัสดี
โอเคไม่เป็นไรค่ะงั้นสุดท้ายอีกนิดนึงค่ะอยากจะให้ฝากเพจหรือฝากสินค้าของตัวเองตอนนี้ว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่อะไรยังไงชื่อเพจอะไรอะไรเงี้ยเผื่อท่านผู้ชมจะได้ติดตามหรือตามไปอุดหนุนได้
ค่ะก็ ตอนนี้นะคะทำเพจเป็น M&K Shop เสื้อผ้าเด็กนะคะ แล้วก็ชุดเด็กทุกชนิดทั้งเป็นทั้งปลีกและส่งนะคะ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นเพจใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ใครอยากมีลูกสาวลูกชายก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ
ได้ เนาะรับตัวแทนด้วยอนาคตจะรับตัวแทนทั้งปลีกและส่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่านำเข้าเองมาจากจีนเลยเพราะฉะนั้นนะใครหาแหล่งต้นทางเลยสามารถพบกับพี่ไหมพี่อ้วนได้ที่เพจเดี๋ยวยังไงจะทิ้งเพจไว้ให้เดี๋ยวจะเอาเพจมาแชร์ให้ท่านผู้ชมทุกคนได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจน้องใหม่ของพี่ใหม่กับพี่อ้วนด้วยยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันเนาะยังไงเจอกันครั้งหน้าแล้วมาอัปเดตกันอีกว่า
ครับ
ไปถึงไหนยอดขายเป็นยังไงแล้วจะได้ติดตามกันเนาะเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งนะคะเราก็ได้ขออนุญาตสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ